10 บาท
นี่คืออะไรครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอก
บาท ลองชิมไหมล่ะ ชิมแล้วบอกพี่ญาว่าอร่อยไหม
นี่
ชิมดู
สายชิมเพื่อน
เอาไหมชิม
ร้อนมาเนี่ย
ถ้าไม่อร่อยไม่ได้ขายนะ
ร้อนด้วย
ถ้าไม่อร่อยไม่เอา
<laughs> เพื่อน
อืม
เอ้ย เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
พี่ยาว่าน่าอร่อยนะดูแล้ว
เอาแล้วเว้ย
นั่งกรอบ
น่าอร่อยนะ
หนังกรอบเพื่อน
เป็นไง มันได้กำไรเยอะกว่าตัวนู้น อันนี้เท่าไหร่นะ90 บาทอันนู้น100 ใช่ไหม อันนี้90
อันนี้แบบจืดป่ะครับ
ยังไม่เปรี้ยวว่ายัง
ใช่ใช่
ไม่ถึง
มันไม่ใช่แบบเปรี้ย้ว
ต องบ่มไว้หน่อยหนึ่งให้มันอะไรนะให้มัน
แต่ว่ามันอร่อย
ขึ้นอ่ะ
มันไม่ใช่แบบเปรี้ยวใช่ป่ะครับ
มันยังไม่เปรี้ยวมันยังไม่เปรี้ยว
เปรี้ยว
อร่อย
อันนี้ไม่เปรี้ยว
รสชาติข้าวมันแบบอร่อยแล้วก็หนังกรอบด้วย หนังกรอบ
ไปเอาไปย่างไปเขียนบ้าง
แต่ต้องบอกลูกค้าก่อนว่ายังไม่เปรี้ยวนะบางทีลูกค้าบางคนเขาว่าเขาชอบไส้กรอกเปรี้ยวๆไง
ไอ้แก้วไปไหนไว้แก้ว
แต่ ข้าวข้างในอะมันอร่อยนะ
ดีไหม 10 บาทก็คุ้มค่านะพูดถึงนะอันใหญ่นะ
10 บาท อ๋อ
เนี่ยเพื่อน10 บาท10 บาท เนี่ยอยากให้มันลงของสดนะเพื่อน ให้น้องๆมาลงของสดลงขาย
ให้ลูกค้ากินเดี๋ยวไส้กรอกอร่อย
เนี่ยพี่ญาเดี๋ยวให้ลงของสด
เนี่ยอันนี้เลยอันนี้เลยหนู แต่ถ้าอันนี้ได้นะ นี่อันนี้ยิ่งอร่อยเลย ที่ตลาดมีตลอดนะมีทุกวัน ไปขายได้เลย อร่อยเนี่ยไอ้นี่บอกอร่อย
10 บาทเพื่อน
ย่าเดี๋ยวเอาน้ำแข็งไม่ได้
เอาน้ำแข็งไม่ได้เดี๋ยวต่อไป
ถ้าตั้ง
คุณก็มาเดินนั่ง
บอกพี่ใหญ่พี่กาหาปากกาเอง
เริ่มเยอะแล้วนะคุณแก้วสุรีนครปฐมครับสวัสดีครับ
ยืมปากกาหน่อย ปากกา
ตอนนี้ลูกค้าเริ่มมากันเยอะแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
กี่แสนไปได้พี่ญาเนี่ย
ป้ายเนี่ยนะ
ป้ายน่าเป็นแสน
ไม่เคยนับเลยมาเยอะมากแล้วเดี๋ยวนี้
ป้ายไม่รู้จะเป็นจะแสนใบแล้วมั้ง
น่าเป็นแสนเนาะ
ตั้งแต่เปิดโกดังมาน่าจะแสนใบแล้วป้ายเนี่ย
เยอะมาก
สมัยที่ผมเอาไปขายก็200-300 ใบแล้ว ผมซื้อไปตอนนั้น
ไม่ใช่
สวัสดีครับคุณสัน
มาพี่รอป้ารอเร็วแกไปยืนด้วย
สินีนะครับจันทบุรีนะครับคุณนิดนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณจันทบุรีก็อยากเที่ยวจันทร์พูดถึงจันทบุรีอยากเที่ยวจันทร์
ไอ้นี่คนขายตัวจริง โชว์ป้ายหน่อยเธอ 1 2 3 1 2 3
เสียงเป็นไง
เยี่ยม
ขวางขวางขวางเข้าเดี๋ยวเราหลบกัน
ไม่รู้
FC มาตลอดเพื่อน
ครับพี่
FC มีทุกรุ่นเพื่อนรุ่นใหญ่เยอะสุด ได้อะไรไปกินบ้างจ้า โอ้สาลี่ ทุเรียนแตงโม <laughs> น้ำอ้อย ขอบคุณนะคร
ที่ไหนัมาถ่ายทำเนี่ย
บ ฮะ
จากที่ไหน
เป็นช่องชื่อเชาเชา Channel ครับผม เพื่อน เดี๋ยวพี่ยากำลังโปรโมทสินค้าตัวใหม่นะ เป็นอาหารสดนะเพื่อน มีลูกชิ้นมีไส้กรอกมี น้ำจิ้มซีฟู้ด เห็นไหมยะ50 บาทเพื่อน ลูกชิ้นหมู50 บาท
ลูกชิ้นนะพี่ยามีลูกชิ้นขายนะ โล50 บาท
เนี่ย
นี่ครับลูก
คนละถุงเพื่อน
ลูกชิ้นอย่างดีแต่โลละ 50
คือต้องมารับที่นี่ต้องมารับที่นี่เท่านั้นนะครับ
ไม่มีออนไลน์ ใครอยากขายอาชีพลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นย่างมาหาพี่ญาเลย พี่ญาจะสอนให้น้ำจิ้มไม่ต้องไปทำเองมาซื้อกับเราเลย
ครับ
ไม่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ว่าน้ำจิ้มไก่ไม่ว่าน้ำจิ้มลูกชิ้นพี่เอก
ครับ มาซื้อที่โกดังพี่ยาได้เลย
มาซื้อที่โรงงาน แค่คุณได้ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นเนื้อราคาถูกไป ยังไงก็ได้กำไรแน่นอน
อยากได้เป็นโลบอกพี่ญา
อยากได้เป็นโลใช่เป็นโลเราก็มีนะถุงละโลอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ
เดี๋ยวพี่ญาจัดให้ ใช่ ใช่
ทำถุงละโลมา
ใช่บอกพี่ญาได้เลย
เราขายไม่แพง
ใช่เดี๋ยวให้พี่หลงทำมาให้เลยนะถุงละโล
เนาะ คุณน่ะไปเปิดอาชีพได้เลย
ครับ
คนไหนอยากมีอาชีพนึ่งลูกชิ้นย่างลูกชิ้นนี่มาเลย
เดี๋ยวสั่งทำเป็นถุงละโลมาไว้ที่โกดังพี่ญาด้วยใครอยากแบบ
ทอดก็ได้
รับลูกชิ้นไปขาย
ทอดก็ได้
ทอดก็ได้ง่ายดี
ถ้าทอดขายไม้ละ5 บาทตาย พี่เอกตายเลย
<laughs>
ผมตายเลยผมขายไม่ได้แน่
พี่เอกอยากเห็นพี่ญาขายลูกชิ้นทอดไหม
เฮ้ยไม่อยาก <laughs> ให้โอกาสมีผมมีที่ยืนมั้งเถอะพี่ญา
เวลาที่ไม่อยากเห็นที่สุดใช่ไหม
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
คุณออย
คุณไม่ต้องเหนื่อยอ่ะพี่ญาคิดให้ พี่ญาออกแบบให้ พี่ญาจัดร้านให้ดู แล้วพี่ญาสอนวิธีขายให้ดู
นี่
มามันอร่อยมันถูก
พี่ยาเตรียมป้ายยาฮะ
ลูกชิ้นอะไรครับลูกชิ้นอะไร ลูกชิ้นอะไร
นี่พี่ญาเตรียมป้ายยาแล้วเพื่อน
เยอะมีออยด้วย
อันนี้แบบดิบแบบดิบ ถ้าแบบย่างก็ร้านนู้นครับ
คืออันนี้อร่อยมากอร่อยเดี๋ยวแป้งเขา
พี่ญาไวมากไปนู่นแล้ว
ไม่ลวกให้ แป๊บเดียวยืนรอ แล้วจ่ายตังค์ตรงไหนอ่ะ นี่ไง
คุณพรพันธ์บอกยิ้มตามเลย
อย่าลืมซื้อลูกชิ้นนะถูกและดี
คุณพรพันธ์บอกว่าดูแล้วก็ยิ้มตามคนใจดีมีอาชีพให้ชอบชอบค่ะ
ถูกและดี
สองคนเลยผมถ่ายให้ไหม
ถูกและดี
พี่เอกพี่ยาดูหน้าขาวขึ้นมากเลยค่ะ
กันแดด
ผมถ่ายรัวๆไปได้ไปตัดนะรัวๆไปให้นะ
ครีมกันแดดแล้วนี่ ครีมกันแดดพี่ญาคนรุม มาหาได้นะครับ
โอเคครับ
เพราะว่าครีมในครีมแดดมี
ไปคัดเอานะ
แล้วก็มี
ถ่ายรัวๆไปนะไปคัดเอานะ
ได้ครับ
อร่อยแล้วดีด้วย
เอาไปทำ
ดูลูกชิ้นดูแป๊บเดียวก็รู้ว่ามันดีไม่ดีเนี่ย
ช่วยให้บำรุงผิว ดูยังไงครับพี่ยา
ก็นี่ไง มันแป้งน้อยอันเนี้ย แต่ถามว่าใส่แป้งไหมใส่
ได้ครับ
แต่แป้งน้อย ถ้าไม่ใส่แป้งปั้นไม่ได้หรอก ใช
นี่่ต้องรู้จริงรู้จริง นี่
รู้จริงรู้จริง
รู้จริง
อ่า <laughs> เจอปุ๊บกอดปั๊บเจอปุ๊บกอดปั๊บเพื่อนๆเจอปุ๊บกอดปั๊บ
ใครบอกลูกชิ้นมีแป้งผมไม่เชื่อครับ หมูปิ้งยังมีแป้งเลย
FC มาเจอปุ๊บกอดปั๊บ
ทอดไปย่างขายเลย
มี SPF แน่ฮะผมเรียกไม่ถูกขอโทษทีนี่ครับคุณนิดบอกว่ามี SPF นะที่ช่วยให้บำรุงผิวครีมไม่ได้พี่ยาเพียงหลอดละ150 บาทใช่ปะ ยาของพี่ยาขาย150ป่ะ ของพี่ยาขาย150 บาทครีมกันแดดพี่ยา
อะไร
ที่นี่
150
150 บาทมาที่โกดังพี่ญาคนได้เลยนะครับ 150 บาทนะครับสั่งสนใจสั่ง inbox หาพี่ยาก็ได้
คุณพี่ครับลบนิดนึงให้ข้างหลังเขาเดินหน่อยฮะ
ที่ในเพจพี่ญาคนรุมนะครับสั่งครีมกันแดดในโกดังพี่ญาคนรุม inbox หาแอดมินเลยบอกว่าสนใจครีมกันแดดที่รอดก็สั่งไปนะครับ ถ้าสั่งกับเป็นเองนะครับ 199จะส่งฟรี
อ๋อ
ก็แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกตรงไหนนะทักไปเลยนะครับถ้าที่ผม199จะส่งฟรี แต่พี่ยา150นะครับราคาส่ง ไป3 ครั้งแล้วเจอพี่ยาทั้ง3 ครั้งเลยแต่เห็นพี่ยายุ่งเลยไม่กล้าทักเข้ามาทักพี่ยาได้เลยครับเวลาถ้าพี่ยาไม่ถ่ายคลิปหรืออะไรเดินเดินอยู่อะไรเงี้ยเข้ามาทักนะครับเข้ามาทักทายเข้ามาขอถ่ายรูปได้เลย
มีหมดมีหมูมีไก่มีเนื้อ 50ตายเลยแล้วดีมาก
<laughs> คุณจีรนันท์บอกว่าอยากไปโรงงานพี่ยา
ไปลวกมาแล้วนะเนี่ย
อยากไปขายเตี๋ยวแซ่บแห้งค่ะ
ขอบคุณครับ เนี่ย
อร่อยนู่นน้ำจิ้มไปเอามา
มีคนบอกว่าอยากมาขายก๋วยเตี๋ยว
30อร่อยน่ะ
มีคุกไก่ฉีก20 บาทพี่ยา
ซื้อน้ำจิ้มเราไป
อร่อย
เอามานำเหนอก่อนครับ
แล้วซื้อลูกชิ้นเราไปจบเลย
50 บาทคุ้มค่ามากๆเลยเนี่ย
ก่อนครับ
พี่ยาขออีกนะ ให้พี่เอกชิม
ว่าอะไรครับ ลูกชิ้นเหรอ
ลวกแล้วลวกแล้วมาชิมได้เลยครับมาชิมได้เลย
ชิ้นครับลูกชิ้น
เนี่ย
อันนี้ค่ะพี่ต้องชิมในนี้
มาชิมได้เลยจ้าไม้มีไหม
กินพริกไทยนำเลยนี้
ลองดูค่ะ
อันนี้กินพริกไทยมานำเลย ทำไมตรงนี้กินพริกไทยแรง
อร่อย เหมือนกันเลยกับราคาโลละ100
พี่คนละถ้วยพี่
พี่ช่วยชิมหน่อย
อร่อย
เดี๋ยวให้พี่ยาชิมแต่จะ
พี่เรา
อ๋อเหรอ นี่เพื่อน
ถือได้เปล่า
ได้
เอาไปวางหน่อยก็ได้พี่
อันนี้ไส้เผือกนะคะลองดู
นี่
ตะโก้เพื่อน
ค่ะ
นี่
ไปเอาตะโก้มาให้พี่ญา
อ่า
จะหล่นไหมเนี่ย
นั้นให้คุณโจ้ชิมเขาทานไม่เป็น
เพื่อนตะโก้มาให้ชิมนะ ลองพี่ญาชิมขึ้นพี่ญา
อร่อย
หยุดชิมแป๊บหนึ่ง
หวานมัน
ได้อยู่เนาะพี่
อร่อยครับอร่อย
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วคนนี้
อาหารแล้วพี่
นั่นแหละเนี่ย
ที่มันเต็มไงก็ต้องรอรอบเรื่อยๆ
แต่เรามาอร่อยแล้วนะ ได้ค่ะได้เพราะเราก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อยู่
ปลาไม่มีอ๋อปลามีปลาอยู่นู่น
แล้วคุณโจ้
ปลาถุงละ
พี่ต้องรอรอบเห็นว่าเช้าไปหาหมอกลับมายังไม่แน่ใจไม่สบาย
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวลองคุณโจ้อีกที
มีหมูสีเขียว
อุ้ยลูกระวังหล่น
สีเขียว
อร่อย มีความหมามีความหวาน มีความ
จ้าหมูไก่เนื้อนี่
มีความมัน
เนี่ยเพื่อน
ลิ้น
อันนี้มันหมู อันนี้หมูอันนี้ไก่ไม่เหมือนกัน
อันนี้พี่ญากำลังถ่ายน้ำจิ้ม
50 บาทเพื่อน
แต่รสชาติคล้ายๆกัน
สดอยู่นะ สวัสดีกับคุณพรทิตาพี่ญากินอร่อย
เนื้อก็มี แก้มกินไม่เลิก
50 บาทคุ้มค่ามากๆ
ไปชิมน้ำละไปกินน้ำไม่จืด
กินน้ำจีบ
เรียกพี่โดนไปเดี๋ยว FC ความสุขของลูกค้าเพื่อน แค่เจอได้กอดได้ดีใจกันแล้วนะ
แต่พี่ญา